Kukuirusu mai var tam my farm level level mai kune talpannan ne amo pai tante pam me Crystal Shop Lanlux Farm Map Tam Se Blox Fruit Boku no Roblox Anime Fighting Simulator Rogul Merabo Sue Pop Sed Run Game Pass Map Blox Fruit Rakare De Ratu Wallet Link Rudan Ran Ranaku.
ร้าน MIDORi SHOP ร้านบริการและฟาร์ม map ต่างๆ เช่น Blox Fruits Boku no Roblox Anime Fighting Simulator และ map อื่นๆอีกมากมาย และไม่ใช่แค่นั้น ยังมีระบบเติม Robux ด้วย rate ห้าจุดห้า ถึง หก และยังมีโค้ดพิเศษสำหรับคนที่เติม Robux ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณเติมครบตามจำนวน และใส่โค้ดนี้เข้าไป คุณจะได้ Robux เพิ่มทันที และไม่ใช่แค่นั้นสำหรับคนที่จะฟาร์ม map ต่างๆ เพียงคุณใส่ชื่อช่องของผมเข้าไป คุณก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทันที จะรออะไรกันอยู่ล่ะ ไปเติมกันเลยดีกว่า อืม นี่มันเท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เราหายไปกัน โอ้โห ว้าว หายไปนานจริงๆ ก็ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายหลานยังไปถึงตุ๊ดเกแล้ว เอ่อ คนที่เล่นกล้ามทุกคนเลยนะครับผม เกี่ยวกันมาเนี่ยปะโถ วันนี้นะครับผมทุกคนอยู่กับผม ดับเบิลยู แอล เค whitelight kung วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Shinobi Life สอง นั่นเองนะครับ โอ้โห ก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผมขีดจำกัดสายเลือดหรือว่าตระกูลนะครับผมของรุ่นที่สามและรุ่นที่สี่นั่นเองนะครับซึ่งรุ่นที่สามนะครับผมมีชื่อว่า Sarutobi นะครับผมและรุ่นที่สี่มีชื่อว่า Namikaze นะครับผมจะเป็นยังไงก็ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเลยนะครับผมโอเคเรามาอยู่กันที่รีวิวกันเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งที่รีวิวก็คือท่อนไม้โง่ๆหนึ่ง โอเคก่อนเราจะไปเริ่มการรีวิวกันผมขอบอกเลยว่าตอนนี้นะครับผม Sarutobi นะครับผม rate สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ถือว่าน้อยใช้ได้เลยแต่ใครที่ดวงเทพมหาเทพก็สุ่มครั้งเดียวได้เนตรวงแหวนเลยใช่ครับอะไรที่หายากสุดแม่งเนตรวงแหวนครับผม <laughs> ก็ยังไม่ได้แล้วก็ดีโอเคอย่างแรกเลยเรามาเริ่มจาก skill กันก่อนเลยนะครับ skill เริ่มแรกนะครับผมก็คือ skill หน้าตามันอาจจะดูเป็นควันแต่ว่ามันก็เป็นควันนั่นแหละนะครับผมซึ่ง skill วันนี้นะครับผมจะได้ตอนประมาณเลเวลห้าสิบไม่ก็แปดสิบแหละผมจำไม่ได้แล้วอีอีนะครับผมซึ่ง skill นะผมจะกินค่าจักระของเรา หมื่นหกพัน เลยนะครับผมนี่ก็จะประสานอิน เร็วนิดนึงนะครับผมแล้วก็ปล่อยไปเป็นควันแบบนี้รัวๆนะครับผมสร้าง damage รัวนะครับก็ปล่อยให้โดนแล้วกันนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Sarutobi skill แรกนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็น skill ที่ cooldown เร็วมากเลยนะครับสำหรับ Sarutobi skill แรกนะครับผมนี่เขาแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้วนะก็เอาเป็น skill ที่สแปมได้อย่างดีเลยโอเคชาร์จจักระก่อน ต่อไปนะครับผมก็คือ skill อันที่สองนะครับผมกินจักระทั้งหมดนะครับผม สองหมื่ สองพันห้าร้อย นะครับผมซึ่งบอกเลยว่า skill นี้เป็น skill หากินของ Sarutobi เลยนะครับผมเนื่องจาก มัน มันประสานอินแล้วมันก็ปล่อยแบบเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวปล่อยนานมากเลยนะครับผมแบบเออก็แบบยืนรอได้เลยเหมือนกระถาไฟเลยนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วข้อเสียของมันนะครับผมถ้าเกิดเป็นศัตรูนะครับผมถ้าเกิดปล่อยไปปุ๊บมันก็จะกระเด็นนะครับเสียแล้วข้อดีได้ว่าถ้าเกิดเป็น พี วี พี บอกเลยว่าดีมากเลยนะแต่ถ้าเกิด เอาไว้ฟาร์มนี่น่าจะแบบลำบากเลยต้องให้ศัตรูมาติดกำแพงก่อนถึงเราจะใช้ได้นะครับผมประมาณนี้เลยซึ่งเลเวลของมันนะผมอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพอดี ถึงปุ๊บก็อัดเลยโอเคต่อไป skill สุดท้ายนะครับผมก็คือ skill นี้นั่นเองนะครับผมใช้ สามหมื่นจักระเลยนะครับผมซึ่งอันนี้จำได้เป๊ะๆเลยนะครับผมเลเวลของ Sarutobi นะครับผมสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเอง เมื่อได้นะครับผมมันก็จะเป็น skill นี้ซึ่งบอกเลยว่าตั้งแต่ใช้มา ผมก็ยังไม่เข้าใจดีว่ามันคือ skill อะไรอ่ะ นี่ครับผมดูครับ เหมือนจะเป็นการวางกับดักแล้วก็โอ้โหโอ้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  เข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เองโอ้โหถ้าเกิดอยู่ในวงนี้มันก็จะโดน damage รัวๆเลยถือว่า สุดยอดมากเลยนะครับ ต่อไป เรามาดู skill อเวของมันดีกว่านะครับผม skill อเวของมันจะใช้ได้ตอนเลเวล ห้าร้อยนะครับผมก็คือเลเวลของ Sarutobi ห้าร้อยนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยกด Z นะครับผมกด Z ค้าง นี่นี่ครับผม ก็จะมีกระบอกมาข้างหลังแล้วก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับซึ่งก็จะบวก stack เอ่อจักระนะครับผม สองพันสามร้อย แล้วก็นินนะครับผมนินจุสึ สองพัน นะครับผมไทจุสึ สองพันสี่ แล้วก็ เอช พี สองพัน นะครับบวกได้เยอะมากเลยซึ่ง skill มันก็ไม่มีอะไรต่างนะยกเว้นการต่อยปกติครับผมการต่อยปกติจะเอากระบองมาต่อยนะครับผมเอากระบองมาต่อยมันต้องพูดว่าเอากระบองมาตบเซ่ ซึ่ง skill ก็จะเพิ่มความแรงมากขึ้นนะครับผมนี่โอ้กลายเป็น หกพัน เลยนะครับ นี่แล้วก็ ปุ้ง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  คือแบบผมชอบ skill นี้มากเลยนะเพราะว่ามันนานมากเลยโอเคต่อไป skill N ต่างเลยจากเดิมไหมโอ้หกพันแบบหกพันแบบรัวๆเนี่ยคือ เนี่ยหกพันแบบรัวๆเนี่ยถ้าเกิดยังอยู่ในวงเนี่ยก็ก็โดนไปเรื่อยๆเออ เออเนี่ย คือแบบเป็น skill หากินที่แบบดีมากเลยนะครับผม โอเคต่อไปนะครับผมคือ skill passive จะพูดว่า passive ได้ไหมทุกอย่างที่มีร่างอเวนะจะมีการกด Z ครั้งหนึ่งนะเพื่อใช้ passive อันนั้นนะครับผมอันนี้ก็คือการกดใช้นี่ก็จะเรียกลิงวานอร์ออกมาเป็นคาถาอัญเชิญนะผมก็จะออกมาต่อย ซึ่งมันจะมีเวลาจำกัดของมันนะครับผมถ้าเกิดเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลับมาเป็นกระบองแต่ถ้าเกิดสมมติเราเสกมาแล้วให้มันหายไปเองเนี่ยเดี๋ยวเรารอให้มันหายไป ซึ่งมันก็จะ ทำอะไรวะ เออมันก็จะต่อยอันนี้ให้เราอืม เนี่ยครับผม สมมติมันหายไปแล้วเราสามารถกด Z อีกครั้งหนึ่งเพื่อเรียกเขาออกมาได้ นะ คือเราสามารถเรียกเขาได้ไม่จำกัดเลยนะครับผมเมื่อเรียกเขาออกมาแล้วกด Z อีกครั้งหนึ่งกระบองก็จะเป็นของเรานะครับผมแล้วก็ตบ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 ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Sarutobi นะครับผมโอเค เราไปต่อกันที่ Namikaze กันเลยดีกว่า โอเคแล้วก็กลับมากับการรีวิว Namikaze หรือว่ามินาตูอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตูนั้นนะโอเคครับผมก็ rate drop ของ Namikaze นะครับผมก็คือ rate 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 อยู่ไหนนะช่วยต้องดู rate หน่อย rate สองจุดสองเออก็เหมือน Sarutobi นั่นแหละครับผม ก็ง่ายๆเลยนะครับผม skill มันอันอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว skill V นะครับผมได้ตอนเลเวลอะไรก็ไม่รู้นะครับผม น่าจะตอนประมาณเลเวลแปดสิบหรือว่าเลเวล เอ่อ ไม่เลเวลแปดสิบก็เลเวลห้าสิบแหละมันมีอยู่สองเวลเนี้ยนะประมาณมันจะได้ง่ายๆหน่อยประมาณนี้นะผมเลเวลตระกูลไม่ใช่เลเวลข้างบนนะครับผมก็ถือว่าเป็น skill ที่แม่ง cooldown นานชิบหายเลยนะครับผมอันนี้คือ rework มาแล้วแต่ก็ยังได้อยู่นะครับผม คือมันมันมัน cooldown นานมากอะ อะไร อ่าเรามาลองใหม่ skill V กดค้าง โอ้โหกดค้างไม่ได้เลยคือกดกดปุ๊บแล้วไปเลย ต่อไป skill B นะครับผมอยู่ประมาณสามร้อยน่าจะประมาณสามร้อยมั้งไม่ประไม่ไม่ประมาณสามร้อยก็สี่ร้อยอ่ะคิดในแง่บวกอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆนะขออภัยกันด้วยเลยนะครับผมโอเคต่อไป skill V โอ้ warp ไปต่อยแล้ว warp กลับมาโอ้ประกายแสงสีชมพูแห่งโคโนฮะจริงๆนะครับผม ต่อไป skill N น่าจะอยู่ประมาณสี่ร้อยถึงหกร้อยนะครับผม โอเค let's go ซาวาลูโด อ๋อซาวาลูโดก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับซาวาลูโดของมินาตูนะครับผมโอเคต่อไป skill Awake ได้ตอนเลเวล น่าจะห้าร้อยไม่ก็หกร้อย โอเคพอ Awake แป๊บ ก็จะเป็นสีเหลืองประกายเหลืองรอบๆนะครับผมแล้วก็บวก stack นะครับผม เอช พี หนึ่งพันแปดร้อยนะครับผมไทจูสึนะครับผม สองพันสี่ร้อย นินจูสึนะครับผม สองพันสองร้อย แล้วก็จักระ สองพันห้าร้อย แล้วนี่ยังไม่ใช่ความเร็วสูงสุดนะครับผมถ้าเกิดคุณกดกระสุนบนจักรนะครับผม นะกดกระสุนบนจักรแล้ววิ่งครับผมเร็วจริงๆนะครับผมถือว่าใช้ได้มากเลย ซึ่ง skill นะครับผมมันก็จะเหมือนเดิมว้าไปตู้มโอ้โห อย่างแรงนี้นี่แต่ว่าต่อยไม่โดนมันแรงได้ไงวะ ต่อไป skill ว้าไปต่อยแล้วว้ากลับมาว้าวต่อไป skill N ซาวาลิโด skill B เนี่ย skill ที่สองเนี่ยมันดูจะ cooldown เร็วกว่า skill หนึ่งอีกนะเนี่ยเนี่ยว้าไปต่อยแล้วว้ากลับมา อ๋อต้องต้องใกล้กว่านี้เหรอต้องใกล้กว่านี้เหรอ อันเนี้ย อันนี้ว้าไปต่อยได้โอ้โหสองหมื่นสองหมื่นหกโอ้โห ถือว่าใช้ได้มากเลยนะครับต่อไป skill B ว้าไปต่อยว้ากลับมาเออระยะประมาณนี้นะครับผมต่อไป passive skill ของเอ่อ Namikaze นะครับผมตอน awake กด Z อีกครั้งหนึ่ง โอ้อ๋อถ้ามันต้องใช้กับศัตรูที่อยู่เยอะๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวลองตรงนี้แล้วกัน อ่าอ่าอ่ารอ skill cooldown มาไปต่อยแล้วว่ากลับมา ตุ่ม โอ้ ถ้าเกิดแบบสองตัวมันก็จะว้าไปต่อยอย่างนี้ แล้วเกิดตัวเดียว โอเค skill V ก็อย่างนี้ โอเคครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่แรงมากเลย แล้วก็ดูจะโกงมากเลยนะครับผม เอาไว้หนีนะครับผม โกงมากเลยนะครับผม อ่ะ ต่อยอย่างนี้ ตุบ ตุบ นี่ อย่างนี้ครับผม คือมันจะเก็บได้หลายศพในวินาทีเดียวกัน อ่ะ ต่อไป skill Z อ๋อ เอาไว้หนี โอเคนะครับผม ก็สำหรับการรีวิวก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดไม่เข้าใจประการใดก็ขออภัยกันด้วยเลยนะครับผม สวัสดี see you ในเกม bye จ้า bye จ้า bye ครับผม yeah.
どうしたって消せない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。世界に打ちのめされて負ける意味を知った紅蓮の花よ。